โย่กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ช่องของ NUR นะครับผมโอเคหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานวันนี้ก็กลับมาหาท่านผู้ชมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาท่านผู้ชมไปดูอัปเดตบ้านของผมนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ใช้มือถือถ่ายนะก็โอเคไม่ดีเลยใช่ไหมโอเคดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบ้านใหม่กันดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้เสร็จหรือยังนะครับผมห้องผมเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับผมตอนนี้ก็พ่อกับแม่ก็ทำอยู่นะครับผมเดี๋ยว เราไปดูข้างบนกันเลยดีกว่า let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปดูบ้านใหม่ของเราเลยนะครับผมอยู่ข้างๆนี่เองนะครับผมไป let's go เดี๋ยวนี้ นี่ก็สวยอ่ะ ท่านผู้ชมนี่ก็คือห้องของผมนั่นเองนะครับผมดูห้องนี้สวยดู วิวระดับพันล้านอ่ะสวยอาจจะกล้องๆนิดนึงนะครับผมว่าอยู่ในห้องเนาะดูวิวพันล้านอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหคนเอา นี่จะอยู่ในนี้ นี่ จะมาอยู่ในนี้ สวยอ่ะสวยอ่ะนี่ผมก็โม้ไม่เก่งนะครับผมก็ ถือว่าสวยอ่ะเดี๋ยวรอดูตกแต่งห้องอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะจัดให้สวยๆเลยนะครับผมแล้วก็โต๊ะคอมไว้ตรงนี้นะครับผมเตียงนอนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระจกส่วนห้องน้ำที่ผมไม่มีส่วนตัวนะท่านผู้ชมออกไปข้างนอกนะครับผมแล้วก็ประตูเนี่ยจะเป็นผมใส่เป็นบานเลื่อนนะครับผมบานเลื่อนตรงนี้ก็เป็นฝ้าธรรมดาเลยนะครับผมเป็นฝ้าแล้วก็มีไฟ แค่นั้นเองนะครับผมไม่มีอะไรมากแต่ว่าผมจะจัดมุม ในการถ่ายคลิปอ่ะมันจะสวยนิดนึงครับผม ตรงนี้อันนี้เช็คกับหน้ามัน เนี่ย สวยป่ะสวยป่ะ เดี๋ยวไปดูอีกห้องเลยแบบมีอีกหลายห้องนะผมมีห้องพ่อผมแล้วก็มีของน้องแล้วก็มีห้องเล็กๆน้อยๆผมเดี๋ยวไปดู ห้องน้อง ยังไม่ได้ นี่ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะครับผม พ่อผมก็กำลังทำประตูอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นระเบียงนะครับผมโล่งๆแล้วก็มีน่าจะมีที่นั่งหรือว่าของตกแต่งตรงนี้นะครับ ใครสนใจนะครับผมที่จะทำบ้านหรือว่าอะไรก็สามารถติดต่อมาได้ครับ นี่วิวตรงนี้ก็สวยครับท่านผู้ชมนี่ นะดอยตรงนั้นก็เป็นดอยนางนอนนี่ครับผมที่หมูป่าติดถ้ำอ่ะอยู่ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นนะครับผมสวยเป้าสวยเป้า วิวพันล้านอ่ะในกรุงเทพไม่มีอย่างนี้นะวิวสวยเกิน
No.
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องว่างก่อนนะผมเพราะน้องหลานผมเนี่ยตัวเล็กอยู่นะครับผม ตัวเล็กอยู่เพิ่งกี่ขวบอ่ะ3 ขวบเองนะครับผม อันนี้ก็ทำทิ้งไว้เดี๋ยวเผื่อมันโตนะผมก็มาอยู่ในห้องนี้เองครับผม ห้องนี้ก็วิวสวยนะครับวิวสวยมาก ตอนนี้ก็ยังทำไม่ถึงไหนเลยนะครับต้องรออีกสักเดือน2 เดือนแหละสวยนะครับผมนี่ดูวิวโอ้โห ว้าว โคตรเอาอ่ะท่านผู้ชมโคตรเอาอ่ะบอกเลยว่าใครจะมาเที่ยวเชียงรายก็สามารถมาได้ครับผมวิวก็ประมาณนี้นั่นเองนะผมหรือว่าใครที่ไปอยู่บนดอยตรงนู้นน่ะท่านผู้ชมตรงนู้นน่ะแถวนั้นน่ะ คือสวยมากนะครับผมช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยพาแฟนพาครอบครัวมาเที่ยวที่เชียงรายนะผมบอกเลยว่าโคตรโคตรดีนะผมโคตรดี ทางนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าทางแม่สายนะผมทางอีกทางนู้นนะครับผมทางนู้นก็จะเป็นเชียงแสนนั่นเองนะครับผมใครที่อยากมาเที่ยวก็ผมว่าแนะนำหน้าร้อนกับหน้าหนาว very good นะผมหน้าฝนนี่มาเลยอันตรายนะครับผมอันตรายขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงนะครับผม ห้องนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็เป็นห้องของ พ่อกับแม่นะครับผมพ่อกับแม่ก็จะอยู่ห้องนี้นะครับ นี่ก็จะมีหน้าต่างสองบานนะครับผมส่วนห้องก็ไม่รู้ว่าจะสไตล์ไหนนะครับผมก็เป็นของพ่อกับแม่ก็ให้พ่อกับแม่จัดการนะครับ แต่ของผมในส่วนตัวชอบแบบสไตล์ loft นะครับผมสไตล์ loft ห้องนี้ก็ไม่ค่อยแบบมีอะไรมากนะครับผม หลักๆนี่เน้นไปทางห้องผมมากกว่านะครับผมห้องผมเนี่ย จัดเต็มอะแค่นั้นแหละน้องๆพี่จัดเต็มอยู่แล้วนะครับผมก็รอดูคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะอัปเดตยังไงผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตต่อจากคลิปที่ทำบ้านนะครับผม เดิม
น้ำ น้ำ ไม่สนใจ
หมากูไม่กัดแมวนะคุณรู้ไหม
เหรอ
อะไร
อุ้ยวิวสวยมากดูดิ
<laughs>